สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Enang พากินพาเที่ยวจ้ะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวต้มยำจ้ะทำแบบง่ายๆเนาะต้มยำเส้นเล็ก มากินกันเลยจ้ะพี่น้อง อืม ตอนแรกจะกินขนมจีนพี่น้องเอ้ยต้มเส้นผิด ส้มเส้นของเวียดนามนะจ๊ะมันก็จะคล้ายๆกันจ้ะ เส้นขนมจีนกับ เส้นก๋วยเตี๋ยวคือกัน อืม รสชาติ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดีมาก อืม อืม แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ วิธีทำง่ายๆนะจ๊ะพี่น้อง ต้มน้ำแล้วก็ใส่ หมูหมูสับหรือว่าเนื้อบดลงไปเนาะ ใส่ผงปรุงรสปรุงใส่นู่นนี่นั่น เครื่องปรุงต่างๆ ใส่เครื่องต้มยำน่ะจ้ะพี่น้องลงไปบ่แม่นต้มยำอ่าเครื่องต้มยำกุ้งเด้อจ้ะ ใส่มะนาวใส่ ใส่ถั่วจ้ะพี่น้อง ต้มร่วมกันลงไปจ้ะพี่น้อง สุกแล้วก็มาเทใส่เส้น ที่เราเตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ แบบง่ายๆจ้ะ บังเอิญว่าผักผักของเรามันมีอยู่แล้วเนาะก็เลยง่ายจ้ะพี่น้อง มีผักต้องโอมันก็จะทำให้ รสชาติดีขึ้นเนาะจ้ะ หอมกระเทียมเจียว เจียวกระเทียมใหม่ๆเลย อืม นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่นะจ้ะ กะเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ที่เหลือก็จะเป็นพวกเศษหมู <coughs> เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะยังไงก็ขอฝากช่อง Enang พากินพาเที่ยวด้วยนะจ๊ะพี่น้องสำหรับวันหยุดอาทิตย์นี้ก็หมดไปแล้วจ้ะพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย